1 ปีที่ฉันไม่มีเธอ 1 ปีที่ขาดโบท็อกซ์ค่ะ Oh my god มาดูหน้า 1 ปีที่นิวขาดสุดที่รักของนิวนะคะ เป็นถนนขรุขระของหน้าผากรอยย่นระหว่างคิ้วเยอะมากฝูงกามาเต็มมาก รอยย่นจมูกเต็มมาก จ้องดูมัดกล้ามเนื้อกรามของนิว มันใหญ่มากค่ะ และแล้วคลิปนี้ก็มาถึงค่ะ นิวจะมาจัดการริ้วรอยบนใบหน้าก่อนวัย 35 ออออออเราต้องประเมินก่อนว่าริ้วรอยของแต่ละคนน่ะมีมากน้อยแตกต่างกัน อย่าลืมเช็คก่อนฉีดชัวร์ก่อนใช้ค่ะ นิวจะเริ่มประเมินของตัวเองแล้วนะคะ งานใหญ่อลังการมากๆก็คือกล้ามเนื้อกราม และที่สำคัญด้วยในวันนี้ จะฉีดกรอบหน้าด้วยนะคะ เพราะนอกจากหน้าจะเล็กแล้วก็จะต้องทำให้หน้าคมด้วย เริ่มแล้วนะคะ โอ้ my god ริ้วรอยของฉัน ตุ่มๆที่ขึ้นหลังจากจิ้มโบนะคะ 10-15 นาทีเขาก็จะหายไปค่ะ ความรู้สึกในการจิ้มโบท็อกนะคะ ถ้าพูดรวมๆของนิวเองนะคะ ฟิน มีแต่ความรู้สึกฟินค่ะ แต่ละตำแหน่งแต่ละมัดกล้ามเนื้ออยู่ความลึกแตกต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้น 1. ผู้เชี่ยวชาญต้องเป็นคนฉีด 2. ผู้เชี่ยวชาญต้องเป็นคนประเมิน 3. ต้องฉีดถูกชั้นถูกตำแหน่งค่ะ ขอให้ทุกคนหน้าสวยไม่ห่างไกลโบเหมือนนิวค่ะ บ๊ายบาย